อันนี้ครับพี่ดาเอาพี่แสนลาไปล่างไปหน่อยนะครับ
ล่างมันไฟหน่อยครับผม
นี่ครับเอฟสร้างเอฟก็สร้างอำครับผม
สร้างเอกกับสร้างอำ
สร้างเอฟครับ
สร้างเอฟ
เอฟ
น้องตองอันนี้ผู้ใดนี่หน่วย
สอโศกผมหน่วยครับ
สอโชกับหน่วยครับนี่ครับโอ้ สุดยอดครับ
พอดีข้างห้องไว้
อันนี้หูจักกันนะครับ
อย่าเข้ากล้อง
นี่มีหอดหางเครื่องบ่ลูก เขากล้องบ่ได้เด็กน้อยมันติดเหลือง
มือสอบ
ปล่อยปล่อยปล่อย มาดูครับ หกหุนนะครับนี่สร้างหน่วยกับสร้างเอฟครับน้องตองนั่นเองครับ ขั้นตอนครับการลงนมแม่นบ่นี่ ลงแป้งบ่ ลุงหลอดกับก็เห็นครับโอ้โหการลงแป้งนะครับ โอ้โหนี่ครับบังไฟบังสุดท้ายปิดงานพร้อมครับบังนี่ครับ
นะครับเด้อว่าเป็นลงลิ้นได้นี่
<laughs> ลงนมลงแป้งครับ
ฟังล้างเลย
พี่เอ้ยพี่
รอลุ้นครับรอเชียร์ครับ
เดี๋ยวโซ่เรียยังกันเนี่ย
ฉีดแทงอีนี่
ลงสาเลยลงสาเลย
<laughs> อาบังอุ้มเสร็จแล้วครับ <laughs> แก้ว พระ <laughs> เอกหนังเขา โอ้โหครับนี่ขั้นตอนลุงหลอดก็เขาเคยเห็นนะครับนี่ ลงแป้งนี่ครับ ล้างการล้างหูครับใส่แป้งพร้อม มือครับ ว้าว
ต่อเทต่อเท
นี่นะครับทีมงานใดทีมงานปีหน้าซื้อทีมงานใด
เทพบัง
เทพบังคือเก่าอ่ะบังไฟใหญ่อ่ะบังไฟใหญ่อ่ะ
เทพบังเงาครับ
เทพบังคือเก่าอ่ะโอ้ บังไฟใหญ่ก็สิเป็นเทพบังเลยครับ นี่ครับเป็นทีมงานครับรอลุ้นรอเชียร์ครับปีหน้าครับเปิดค่ายใหม่ครับเทพบังครับ
โอ้ยกูก็ว่าเล่นน้ำแล้วขี่เล่น
<laughs> ดมหอดดากครับ หลานนะครับผม ลูกสาว น้องคมครับนี่ทีมงาน อาบังก็อุ้มดมดากเลยครับเมื่องานนี่ขี่เต็มก้นเลยครับ
ติดตามติดตาม
ครับติดตามต่อไป ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วทีมงานล่อกัน ใจจดใจจ่อครับ ทางหนึ่งกับเขาปลาเก็บเห็ดทาครับอีกผู้หนึ่งกับคุดแง่ทาครับ โอ้ครับเขามีใหม่มี
โ
โอ้มีบังไฟใหม่อีกบางครับ
เอาปิดเลย
กันวันไหนเล่าแน่ดิ ไปแล้วได้จุดดิ
มี
ไหนมีกันวันเดี๋ยวกันวันแน่เราจุด
จุด ยังกดจุดอยู่แล้วผมไว้เบิดเลยกันวัน โอ้เอาอย่างเดียว
โอ้ย
โอ้จังเดียวได้ มือผู้ใดเหนียว
เพิ่มความค่ายครับบางหันเกิน 100% เนาะ ใส่ของดีแล้วเห็นว่าเขาค่ายบางอย่างมือ
<laughs> มีค่ายพร้อมเนาะ เข้าไปในค่ายเลยเนาะ โอ้ เป็นรีวิวครับ มื้อใดว่างสิเข้าไปค่ายอาบังครับ เทพบังครับผม
เทพบังของพร้อมทุกอย่าง
ของพร้อมทุกอย่าง
ครับผม ตื่นตี 5 มาเฮ็ดบั้งไฟก่อนเลยครับ
น้ำก็บ่อาบ
เดี๋ยวว่า
เพราะยังอาบ เพราะว่า <laughs> ขี้คร้านอาบนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำบัง เอาปุ๋ยเฮ็ดบ่
ปุ๋ยเฮ็ดครับ ปุ๋ยเฮ็ดนี่
เบิดไปเท่าไหร่แล้ว
เครื่องสอบแล้ว
เบิดเครื่องสอบแล้ว แม่ซื้อมาหว่านข้าวบ่
แม่ซื้อมาหว่านข้าว ไปบั้งไฟเบิดเครื่องสอบแล้ว
<laughs> บั้งไฟบั้งนี่เป็นบั้งไฟปุ๋ยนะครับผม บั้งไฟปุ๋ยครับ แม่ซื้อมาหว่านข้าวนะครับ แต่ว่าอาบังลอยมาเฮ็ดเครื่องสอบแล้วครับ
เครื่องสอบแล้ว แปดเก้า เอานี่ แปดเก้า
<laughs> เดี๋ยวทีมงานนี่ครับผม หกหุนสิเป็นจังใดครับ ทีมงานเทพบังครับ
เอามาใส่ทางไหนบ่ นี่เนาะ เราไปส่ง
ไอ้บอย ไอ้บอยนั่น
บอย บอย ทางไหน ทางไหนดิ ทางไหนอยู่ไส
บ่ใส่ดอก เอา
โอ้ย เออ ใส่เงาหางมัน บ่ใส่ก็ได้
ให้มันลื่นบ่ อ๋อ บ่มีซันไลต์ใส่เงาหางเพื่อให้มันรื่นปื๊ด รื่นปื๊ดครับ ถอดเร็วครับ
ใช่ล่ะ มา เอาสายไฟมาใส่
เทพบังครับ หกหุนครับ
นี่ก็หน่อยๆ
ถอดเลยเด้อ
ถอดเลย วันนี้น้องตองบ่ได้เฮ็ดบั้งไฟมานะครับ มาอยู่ในทีมงานเทพบังครับมื้อนี้ครับ
ถูกต้อง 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 กลางแล้ว ถูกต้องแล้ว
95 แพ้เดียว
น้ำจะหย่อนนั่นวะ ใส่ ใส่ เบิดแล้ว เหลือซ้ำนี่
โอ้โห ไฟลงเลยครับ มัน โอ้ย โอ้ย บั้งไฟผ่านแล้วผ่านเลยครับ บ่น่าสิผ่านนะครับ ใส่หัวเสียบแล้วครับ บ่ได้ล้างครับ มันบ่ล้างคอครับ มันบ่แม่นบั้งไฟบอก
บั้งไฟหางหัก เห็นบ่นั่น หางขาดแล้วนั่น หางขาดออกจากกันนั่น เห็นบ่นั่น มีแต่เหล้าพุ่น หางอยู่เทิง พุ่น พุ่น
โอ้โห
หางขาดนี่เบิ่งบั้งนี้ต่อไปนี่
พุ่น พุ่น เหล้าใกล้สิฮอดนี่แล้วเหล้ามัน
เชิญรับประทานครับ หางขาดตัดเวลากลางอากาศครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ทีมงานอาบัง6หุนครับ มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC